บัดนี้พร้อมแล้วมาพบกับพี่น้องชาวโคราชปรบมือดังๆต้อนรับพายัพ ปั้นเกตุครับ
ท่านพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยที่เคารพรักทุกท่านครับ พอมีการทำโพลเกิดขึ้นครับพี่น้อง มีการสุ่มตัวอย่างเกิดขึ้น ว่าไปถามประชาชนสิ ว่าหากมีการยุบสภาแล้วเนี่ย คนเขาจะเลือก พรรค รัฐบาลอีกไหม โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์อีกหรือไม่ ปรากฏรัฐบาลไปทำโพลมา1 2 3 4 5ปรากฏว่ารัฐบาลแพ้หมดทุกรายการ แล้วยิ่งไปนั้นพี่น้องทั้งหลาย ยิ่งคนที่อยู่แดนไกล ที่ไล่เขาไป จากเมืองไทยเป็นเวลา5 ปี แต่เขาไม่เคยท้อย่อท้อเลยแม้แต่น้อย ยังใช้เวลาว่าง คิดถึงประชาชนคนไทยและประเทศไทยตลอดเวลา เขาคิดว่าทำอย่างไรจะช่วยคนไทยให้หายจน เขาคิดว่าจะทำอย่างไร จะทำให้ประเทศไทยปลดหนี้ปลดสินจากการกู้หนี้ยืมสินของรัฐบาลประชาธิปัตย์ได้ คนนั้นคือพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร พอทักษิณออกรายการที่ธรรมศาสตร์ แถลงนโยบายในการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชน เป็นข้อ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  จะใช้หนี้ใช้สินอย่างไรบอกหมด เรียบร้อย ปรากฏว่า คนที่ออกมาต่อต้านคนแรกไม่ใช่อื่นหมาหน้าเดิมทั้งนั้น นั่นคือโฆษก ที่ตัวเป็นคนแต่ปากเป็นหมา ออกมาบอกว่าการที่ท่านทักษิณชินวัตรออกมาแถลงนโยบายอย่างนี้เป็นการผิดกฎหมายจะแจ้งกกต.ให้ยุบพรรคเพื่อไทย ความคิดอ่านยังมีอื่นไม่มี เขาทำความดีเขาคิดดีแทนที่จะส่งเสริมกับไม่ส่งเสริมคิดอย่างเดียวจะทำลายล้างเขาเท่านั้นเองไอ้กระบือ พี่น้องครับ และจากนั้นเป็นยังไง ปรากฏว่า ออกมาทำโพลอีก รัฐบาลจ้างเลยทำโพล ค่ายโน้นค่ายนี้ทำผมไม่อยากเอ่ยชื่อไอ้โพลรับจ้างเนี่ย แต่ขนาดโพลรับจ้างพี่น้อง ออกมายังบอกว่าตามหลังเพื่อไทยไม่เห็นฝุ่นเลย พี่น้องครับ แค่นั้นแหละพี่น้อง คนที่กลัวว่าจะสูญเสียอำนาจ กลัวว่าประชาธิปไตยจะผลัดใบเป็นของประชาชน ก็ออกมาขยับเท้าอีกแล้วพี่น้องไม่รู้จะขยับเป็นต้นตีนอะไร นี่พูดสุภาพไปนะสุภาพไปนะ ขยับอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้คนที่ตาไม่สามัคคี พี่น้องรู้ไหมใคร ไหนตบมือให้มันหน่อยสิแสดงว่าเรารู้ ออกมาทำรายการครับในฐานะที่เป็นรองผู้อำนวยการกอรมน จัดรายการโน่น ปิดสถานีวิทยุคนแสดงไปแล้ว16สถานีมีปัญญาแค่นี้เองหรือพี่เล ไปปิดรายการเขาหมด แล้วต่อไปพี่น้อง บอกว่าปิดกรุงเทพมหานครได้เรียบร้อยจะปิดภาคอีสานเป็นลำดับถัดมาพี่น้องยอมมันปิดไหมเล่า พอติดภาคอีสานจะไปภาคเหนือไล่มาภาคกลางเรียกง่ายๆจะปิด ให้หมด เพื่อไม่ให้ เป็นอีกขาหนึ่งในการที่จะช่วยพรรคเพื่อไทยให้เป็นรัฐบาล และวันนี้เป็นยังไง ตามไล่บีจะเสร็จจะปิดเอเชีย อัปเดต ช่องทีวีประชาธิปไตยของคนแสดง ถ้าจะปิดก็มาปิดคืนนี้สิแลมโบ้รออยู่ ก็เห็นต่อต้านเขาตลอดนี่ ตั้งแต่เมื่อวานซืนนี้แล้ว ขยับเป็นขบวนเลย ทั้งคนแก่คนเฒ่า ไม่เว้นกระทั่งหัวงอกหัวดำ อันนี้ก็เรียกด่าเปรียบเลย แต่คงจะรู้ตัวนะ ปรากฏว่าขยับประชุมแล้วประชุมอีกจะให้มันจัดนะเว้ยเอาให้ได้เอาให้ได้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอจัดการเรียกรัฐบาลจัดการหมดและเป็นไงครับไม่ให้คนมาออกโฆษณาว่าเลิกแล้วหรอกจตุพรเลิกแล้วไม่ใช่ จตุพรไม่มาณัฐวุฒิไม่มาแลมโบ้ใจแล้วแน่นอนนั่นดูดิมีคนไหมเนี่ยเต็มเพียบ เป็นหมื่นนะเป็นหมื่น พี่น้องรักประชาธิปไตยและแลมโบ้ พี่น้องจึงมาให้กำลังใจท่านทักษิณชินวัตรด้วยใช่ไหมครับ แล้วอย่างนี้ จะทำต่ออีกไหม บอกเลยว่าถ้าทำอย่างนี้จะล้มกระดานการเมืองไม่มีการเลือกตั้งก็เอาสิพอคุณทูลหัวถามส้นชาวบ้านก่อน เอากันเหลือเกิน ทำไมไม่ให้ประชาธิปไตยเป็นของประชาชนเล่า ทำไมจะผูกประชาธิปไตยไว้ที่ตัวเองผูกอำนาจไว้ที่ตัวเองคิดหรือว่าตัวเองมีอำนาจนั้นถาวร มันไม่ถาวร แล้วอยู่ในอำนาจเนี่ยอยู่ด้วยเงินของใครเงินภาษีประชาชนทุกบาททุกสตางค์จำใส่กะโหลกไว้บ้างสิ ไม่จดไม่จำเลย แล้วอุ้มรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลตั้งในค่ายทหาร2 ปีกว่าเศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้นบ้างไหมเล่า ประชาชนมีแต่จนลงจนลง ไล่ทักษิณยังไม่พอกลัวคนไทยจะจำทักษิณได้ ไม่ต้องกลัวหรอกทักษิณอยู่ในที่ปลอดภัยในใจประชาชนทั้งประเทศแล้ว แล้วจะอะไรอีก บางจังหวัดนอกจากโคราชของแลมโบ้แล้วที่อื่นก็ไม่มี อ่างทองพันพลตำรวจตรีประจวบเป่าอินพูดซะตรงนี้เลยจะจัดรายการปราศัยที่แสวงหาปรากฏว่าตั้งแต่ไอ้หัวขบวนจังหวัดยันกระทั่งไอ้ลูกขบวนอำเภอจะกัดกั้นที่หลวงที่รัฐไม่ให้เลยแต่เขาก็จัดได้ นี่กำลังทำทุกวิธีทาง คุกคามพี่น้องแกนนำทุกที่ จะไปที่ไหนก็กลั่นแกล้งเขา ผมขับรถไปก็ไปโน่นเอาก้อนหินเขวี้ยงบ้าง ผมทำไปทำไม ทำไมไม่คิดอะไรเพื่อบ้านเพื่อเมืองบ้าง ทำอะไรให้บ้านเพื่อเมืองบ้างสิดีแต่คิดเรื่องเร็วๆและยังหมาถนัดนะ ชาวบ้านเขาอดทนกันมามากพอแล้ว เห็นใจประชาชนคนไทยทั้งประเทศบ้างสิไอ้นี่เห็นใจแต่ตัวเองเห็นใจแต่ข้างหลังตัวเองอยู่นั่นแหละวะ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เราต้องการแน่นอนคือประชาธิปไตย เลือกพรรคการเมืองอะไรรู้อยู่ในใจ อีกขาหนึ่งคือพรรคเพื่อไทย เราเลือกเพราะว่าเขาอยู่ข้างประชาชน เราเลือกเพราะว่าทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยถูกปล้นอำนาจไปจากประชาชนเราจึงต้องการท่านกลับมาเป็นนายกประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง รับไม่ได้หรืออย่างนี้ รับความจริงที่มาจากประชาชนไม่ได้หรือ ทำไมยอมรับมติของมหาประชาชนไม่ได้ ให้อำนาจประชาธิปไตยตกเป็นของประชาชนเถิดอย่าหวงก้างอีกต่อไปเลย อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ อยู่ไปบ้านเมืองก็พินาศชิบหายเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินมากมายชาวบ้านไม่มีเงินจะใช้กันแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเลือกตั้งคราวนี้เลือกได้ทางเดียวเลือกพรรคประชาธิปไตยชื่อพรรคเพื่อไทยเอาทักษิณกลับบ้านครับพี่น้องครับขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ
เชิญพี่อิ๋วทักทายสัก30 วินาทีครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวโคราชแล้วก็พี่น้องคนไทยที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้อิ๋วเองก็มาให้กำลังใจนะคะชั่วโมงนี้นาทีนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องผนึกกำลังแล้วก็สามัคคีกันนะคะแล้วก็ ประคับประคองไปจนถึงวันเลือกตั้งให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อิ๋วเองก็มาที่โคราชนะคะมาให้กำลังใจโดยเฉพาะคุณแรมโบ้อีสานนะคะแล้วก็พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะมาตั้งนานแล้วนะคะอยู่หลังเวทีนะคะมาวันนี้ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอิ๋วเองก็ทำหน้าที่ อยู่หน้าจอทีวีนะคะในช่วง ระยะหลังนี้อาจจะเห็นเอ๊ะหายไปไหนบางคนนึกว่าเอ๊ะคุณอิ๋วหายไปไหนถูกอุ้มไปแล้วหรือเปล่านะคะจริงๆยังอยู่นะคะไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่ก็มาช่วยทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะแล้วก็มีภารกิจอีกหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนนะคะฝ่ายประชาธิปไตยยังไงก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมให้กำลังใจอิ๋วแล้วก็ทุกคนบนเวทีตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอย่างสูงครับปรบมือให้กำลังใจครับคุณสุภรัตน์นาคบุญนำครับ นี่แขกรับเชิญของแรมโบ้มีดอกไม้ครับพี่โบ้ครับเชิญคุณสุภรัตน์รับด้านนี้ครับ นี่แฟนคลับเยอะจริงๆครับเป็นแขกรับเชิญของแรมโบ้อีสานสุพรรณอัฐวงศ์ตามหลักพี่โบ้ต้องให้คุณสุภรัตน์ชูมือพี่โบ้ด้วยชูจับมือนิดหนึ่งนี่ฮะ ปรบมือกันให้กำลังใจอีกครั้งนึงครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับเอาละครับเราขับเคลื่อนเวทีของเรากันต่อครับ ช่วงต่อจากนี้ไปเป็นหนึ่งนักสู้ จะว่าเป็นจอมบู๊ที่แฟนๆชอบในแนวดุดัน hardcore แม่จัดให้ในช่วงนี้ครับปรบมือดังๆต้อนรับพันตำรวจโทไวพจน์ อาภรรัตน์ครับขอเชิญครับ
พร้อมไม่พร้อม สู้ไม่สู้ เราจะต่อสู้ต่อไป เพื่อทวงคืนความยุติธรรมและทวงคืนประชาธิปไตย เรามาเมืองย่าโม ท่านคือวีรสตรีของประเทศไทย แต่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สี่แยกคอกวัว โรงเรียนสตรีวิทยา เรามีวีรสตรีของคนเสื้อแดง วันนั้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้สั่งทหารเข้ามาสลาย การชุมนุมที่สี่แยกผ่านฟ้า แต่ด้วยความสามารถด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวของสุภาพสตรีหลายสิบท่าน ได้นอนขวางไม่ให้รถถังสามารถขับเคลื่อนมาที่สะพานผ่านฟ้าได้นั่นคือวีรสตรีของพวกเราปรบมือดังๆเลยครับ เท่านั้นยังไม่พอ วันที่ 19 พฤษภา เราก็มีวีรสตรีคนเสื้อแดง ในวัดปทุมนั่นก็คือน้องเกตของพวกเราครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมเชื่อมั่นในหัวใจของคนเสื้อแดง และที่สำคัญที่สุด หัวใจของผู้หญิง ผู้หญิงนี่เด็ดเดี่ยวจริงๆเมื่อวันพฤหัสที่แล้วผมได้รับโทรศัพท์ หลายร้อยสาย บอกว่ามาอิมพีเรียลด่วนเลยมาเลยวันนี้เราล้อมอิมพีเรียลไว้แล้วถ้าหากเขาจะมาจับแกนนำพวกฉันจะสู้เต็มที่เพื่อปกป้องแกนนำ หลายคนไปที่ลาบ11หลายคนไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหลายคนมาที่อิมพีเรียล นั่นคือหัวใจที่รักความเป็นธรรม พ่อแม่พี่น้องครับการต่อสู้ของคนเสื้อแดงยังต้องต่อสู้ต่อไป เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยที่ประชาชนมีอำนาจอย่างแท้จริง เท่านั้นยังไม่พอ เราต้องทวงคืนความยุติธรรมให้แก่วีรชนคนเสื้อแดง91ชีวิตและที่หายอีกจำนวนมากครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ในช่วงนี้ ขอแวะข้างทางก่อนได้ไหม เนื่องจากจะมีการเลือกตั้ง ถ้าหากไม่มีการเลือกตั้งเราต้องต่อต้านอยู่แล้วแต่ผมขอพูดในแนวของการเลือกตั้งหากมีการเลือกตั้ง ผมอยากจะฝากคนเสื้อแดง ว่าการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยทวงคืนความยุติธรรมเรายังต้องทำต่อไปแต่ช่วงนี้แวะ แต่การแวะเลือกตั้งผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องครับว่าการเลือกตั้งเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ และถามว่าจะเลือกใครไม่ยากครับพ่อแม่พี่น้อง เราต้องเลือกฝ่ายประชาธิปไตยอย่าไปเลือกฝ่ายเผด็จการฝ่ายเผด็จการมันฆ่าพวกเราและเราจะไปเลือกมันทำไม เราต้องเลือกฝ่ายคนเสื้อแดงฝ่ายที่อยู่เคียงข้างคนเสื้อแดง พรรคไหนก็แล้วแต่ที่อยู่กับคนเสื้อแดงแต่วันนี้มีพรรคเพื่อไทยก็เลือกพรรคเพื่อไทยก็แล้วกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่หลายคนบอกว่า เห็นเขา จบด็อกเตอร์มาเห็นเขาเอาของมาแจกเยอะเลยอ่ะเขาพาไปเที่ยวทะเลอุ้ยเขาเอาตังมาให้ 2,000 เขาให้นู่นเขาให้นี่เยอะแยะหมดเลยพ่อแม่พี่น้องครับนั่นแหละมันกู้มาโกง ข้าวสารที่มันจะมาแจกเนี่ยมันก็ซื้อมาถูกๆแต่เบิกแพงๆเสื้อที่มาแจกเสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีต่างๆทั้งหมดน่ะนั่นแหละตัวละแค่50-60มันเบิก200ทั้งหมดมันกู้มาโกงแล้วก็เราต้องใช้หนี้แทนแล้วไปเลือกมันทำไม ไม่เกิดประโยชน์เลย เราต้องเลือกฝ่ายประชาธิปไตยท่านนายกทักษิณได้บอกแล้ว ว่านโยบายของท่านนายกทักษิณที่จะแก้ปัญหาความยากจนวัฏจักรแห่งความชั่วร้ายโง่จนเก็บต้องหมดไป ทักษิณทำแล้วมีทุนการศึกษาให้แก่ลูกหลานเรามีโครงการ30 บาทมีโครงการพักชำระหนี้มีโครงการธนาคารประชาชน นายกทักษิณบอกว่า หากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลในครั้งนี้ใครเป็นหนี้ธกส.เกินไม่เกิน500,000พัก5 ปีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาปรบมือดังๆหน่อย นี่เกินกว่า500,000ไม่เกิน1 ล้านเราจะมีการประนอมหนี้ลดการใช้หนี้น้อยลงยืดให้ยาวขึ้น นั่นคือการใช้มันสมองอันเลิศของนายกทักษิณ เราทำมาแล้ว พักหนี้ธกส.ผมเป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นคนทำกองทุนหมู่บ้านเคยได้1 ล้านพรรคประชาธิปัตย์บอกมึงจะเอาเงินที่ไหนพอทักษิณทำสำเร็จเสียหมาเลยเอาโหประชาธิปัตย์มาหน่อยเร็ว ก็บอกแล้วไงมันไม่มีสมอง มันด่าเราทุกอย่างโอ้โหมันด่าเรา5 ปีมันด่าเราชั่วมันเลวผลที่สุดพอมันเอาทหารมาปล้นอำนาจยุบพรรคเรา มันก็ลอกข้อสอบก็มึงสมองแค่ป.2 มึงจะไปลอกข้อสอบด็อกเตอร์ได้ยังไง เพราะฉะนั้นมันทำออกมามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเช็คชั่วชาติเอามาก็ไม่มีประโยชน์เอาของมาแจกก็ไม่มีประโยชน์เพราะวันนี้คนเสื้อแดงตาสว่างหมดแล้ว ดังนั้น ไม่ต้องห่วง หลายคนกังวลว่าเอ๊ะเขามีตังค์เยอะเขาจะซื้อเสียงมั้งเขาเอาของไปแจกเขาไปทำถนนเขาไปทำอะไรเยอะแยะหมดผู้รับเหมายังบอกไม่ไหวเลย ไม่มียุคไหนสมัยไหนที่โกงมากขนาดนี้จะก่อสร้างเรียกเขา 35% เพราะฉะนั้นถนนนะครับไปดูเหอะสร้างไม่ถึงปีล่อนหมดครับฝุ่นเต็มบ้านเต็มเมืองหมดครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น การเลือกตั้งที่จะถึงนี้ผม ในฐานะที่เป็นคนเสื้อแดงคนหนึ่งฝากคนเสื้อแดงนะครับ ผมสมัครสสไม่ได้ จะไปปราศัยทั่วประเทศไทยไปกราบไปไหว้คนที่ไม่ใช่เสื้อแดง และก็คนเสื้อแดงด้วย ให้ช่วยก็รณรงค์อย่าไปเลือกไอ้พรรคการเมืองที่มันโกงชาติบ้านเมืองที่มันเข็นฆ่าประชาชนอย่าไปเลือกเข้ามาบริหารให้เลือกพรรคการเมืองที่อยู่กับประชาชนคนเสื้อแดง ใครก็เป็นคน มึงเอาสถาบันมาทำร้ายคนเสื้อแดงมาเข็นฆ่าประชาชน คนไพร่ก็คน เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวไพร่และที่รักความเป็นธรรมครับเลือกตั้งวันนี้อย่าลืมเลือกพรรคการเมืองที่อยู่เคียงข้างกับคนเสื้อแดงคือพรรคเพื่อไทยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ก็ต้องยอมรับร่วมกันว่า มีคณะวิทยากรเป็นจำนวนมาก ผมเองก็ต้องเรียนย่อๆว่าทักทายพี่น้อง เพราะว่าวันที่2 พฤษภาคม 2554 ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด แถบทุ่งกุลาร้องไห้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ร้องไห้แล้วหัวเราะแล้วครับ ที่หัวเราะเพราะว่าในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดงวดหน้านี่ การเลือกตั้งยกทีม1,000,000%รับประกัน เมื่อสักครู่นี่ผมคุยกับท่านนายกทักษิณ บอกท่านนายกสบายใจได้ร้อยเอ็ดงวดหน้ายกทีมแน่นอน พี่น้องครับวันที่2 พฤษภา ก็คณะกรรมการจัดงานนปช.ร้อยเอ็ด ร่วมกับ คนกลุ่มคนรักร้อยเอ็ด เพื่อประชาธิปไตย ได้มีมติจัดงาน เพื่อรำลึกสดุดีวีรชนอีสาน สร้างตำนานประชาธิปไตยลูกไพร่ทั้งแผ่นดินชื่อเพราะมากครับพี่น้องครับ งานนี้เราจะ มีการรำลึกถึงนักต่อสู้ของคนอีสานตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และก็รวมเดือนมีนาเมษาพฤษภาด้วยนั่นถือว่าเป็นวีรชนของคนอีสานส่วนหนึ่งที่ร่วมขบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทั้งประเทศครับพี่น้องครับ เราก็จะมีการแสดงนิทรรศการการต่อสู้ต่างๆเราจะขุดค้นประวัติศาสตร์การต่อสู้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันพี่น้องไปฟังไปดูนิทรรศการ และตอนเช้าวันที่2เนี่ย ก็จะมีการเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงที่อำเภออาจสามารถโมเดลครับพี่น้องครับ ซึ่งต้องเรียนพี่น้องว่าเจ้าภาพใหญ่ที่อำเภออาจสามารถคือพระเดชพระคุณท่าน เจ้าคณะอำเภอพระครูโอภาสพิพัฒน์ ซึ่งเป็นคนที่ ท่านเป็นคนสนิทมากกับท่านทักษิณท่านจะจัดงานนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลตอนเช้าให้กับวีรชนแล้วก็เปิดหมู่บ้านเสื้อแดงท่านเป็นประธานเจ้าภาพเองครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอยกมือทุ่มหัวพี่น้องครับ มันจะปรบมือนะครับยกมือท่วมหัว เพราะฉะนั้นนี่ก็เรียนพี่น้องว่า วันที่2นั้นนะครับแกนนำชุดใหญ่ไปครบชุดแล้วก็ถ่ายทอดเอเชียอัปเดตขอเชิญพี่น้องไปด้วยแล้วก็มีการบายศรีสู่ขวัญ ไปจัดงานที่อำเภอพนมไพรหาที่จัดยากผมจัดข้างบ้านเลยนะครับมันกว้างดีนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนโคราชนะครับของคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจที่จะทะเลาะกับทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแต่ว่าทะเลาะก็ชกกันเลยนะครับไม่ต้องห่วง ครับพี่น้องครับทักทายเท่านี้ก็เรียนว่าวันที่2พบกันนะครับผมถือว่า งวดหน้าเป็นการต่อสู้ทางยุทธศาสตร์เบื้องต้นซึ่งเราจะต้องเอาชนะทางการเมืองนปช.ต้องเอาชนะทางการเมืองขาหนึ่งคือพรรคเพื่อไทยต้องชนะเลือกตั้งตั้งรัฐบาลได้ ถ้าตั้งรัฐบาลไม่ได้ครับเราเหนื่อยนะครับ เราเหนื่อยแน่ๆเพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงทั้งประเทศต้องผนึกกำลัง เป็นเอกภาพสามัคคีในการเอาชนะทางการเมืองถ้าเราชนะทางการเมืองทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตามมาครับ เศรษฐกิจสังคมการศึกษาและนโยบายต่างๆที่ท่านนายกทักษิณกรุณาแถลงพี่น้องฟังนั่นแหละจะมาทั้งหมดถ้าเราแพ้การเมืองทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหายหมดและกระทบกระเทือนต่อการต่อสู้ของเราครับในโอกาสนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เคารพทั้งหลายเชิญชวนทั้งประเทศนะครับทั้งอีสานไปหมดนะครับขอบคุณครับ